คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาความรักมั่นคงของพระองค์ประเสริฐสักเท่าใด ลูกหลานของมนุษย์เข้าลี้ภัยอยู่ใต้ร่มปีกของพระองค์ และพระองค์ทรงสำแดงความเมตตาโดยประทานความรอดของพระองค์แก่คนใจเที่ยงธรรม พระเจ้าทรงนำย่างเท้าของมนุษย์คนใด และคนนั้นพอใจในมรรคาของพระองค์แม้เขาล้มเขาจะไม่ถูกเหวี่ยงลงเหยียดยาวเพราะว่าพระหัตถ์พระเจ้าพยุงเขาไว้พระเจ้าทรงประเสริฐยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์ที่ทรงบรรจุพระธรรมของพระองค์ให้อยู่ในจิตใจของข้าพงหลายและโดยการทรงนำขององค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ย่างเท้าของข้าพงหลายจะไม่พลาด ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัยของข้าพงหลายอยู่เสมอในเวลายากลำบากพระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้าคนชอบธรรมมักพลาดติดบ่วงของจิตใจที่ล่อลวงเหตุเพราะไม่สามารถที่จะเอาชนะจิตใจตนเอง จนกระทั่งได้หันใจไปประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้มีความโลภอยากจะได้อยากจะมีและอยากจะเป็น ในที่สุดก็หลงเจินเข้าไปในยุทธอุบายของพญามารก่อคดีบาปที่น่าละอายต่อเบื้องพระพักตร์ของพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ข้าพงหลายจึงมีใจที่สำนึกผิด จึงขอถ่อมใจลงสารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้ล่วงละเมิดขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัยและขอทรงชำระจิตใจภายในของข้าพงหลายให้พ้นจากการอธรรมทั้งสิ้นด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้าขอพระคุณและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเราและจากพระเยซูคริสต์เจ้านั้นให้ดำรงอยู่กับข้าพงหลายตลอดทั้งวันนี้เถิด และขอให้คริสเตียนไทยทุกๆคนปรองดองกัน ไม่ถือพวกถือคณะแต่ขอให้ทุกๆคนเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในการรับใช้พระเจ้า โอ้ข้าแต่พระเจ้าขอทรงปกป้องความเชื่อของข้าพงหลายเพื่อจะไม่อาศัยสติปัญญาของมนุษย์แต่จะอาศัยฤทธิเดชขององค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ข้าแต่พระเจ้าขอให้พระวจนะของพระองค์นั้นสำเร็จท่ามกลางข้าพงหลายสิ่งที่ตาไม่เห็นหูไม่ได้ยินและสิ่งที่มนุษย์คิดไม่ถึงคือสิ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้สำหรับคนที่รักพระองค์พระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน